เควิน เดอบรอยน์ดีลที่เรือใบอาจตัดสินใจพลาด คำว่าตำนาน top class หรือว่า world class นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำที่ใช้อธิบายนักเตะอย่างเควิน เดอบรอยน์โดยนักเตะทีมชาติเบลเยียมครับกำลังสนุกสนานกับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ที่เจ้าตัวนะครับย้ายมาลงเล่นให้กับ napoli ในศึกกันโซเซเรียอาแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับซึ่งก็เกิดคำถามตามมาทันทีนะครับว่าเจ้าตัวนั้นย้ายออกจากเรือใบเนี่ยเร็วเกินไปหน่อยสักปีหรือไม่การอำลาของนักเตะชุดใหญ่ของซิตี้ครับในปีที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่ามีการนะครับย้ายทีมหลายคนซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนถ่ายเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเดซอนแจ็คกิลิตอีกายกูโดกันครับคายวอลเกอร์รวมไปถึงครับเควินเดบรอยที่ได้ย้ายออกไปหาโอกาสใหม่ครับซึ่งในรายของเดบรอยครับถูกมองว่าเป็นส่วนเกินนะครับของความต้องการแม้ว่าอาจจะพาทีมคว้าแชมป์มามากกว่า สิบหก รายการและลงเล่นมากกว่า สี่ร้อย เกมนะครับโดยกองกลางรายนี้ครับทีแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าลังเลนะครับที่จะย้ายทีมแต่สุดท้ายครับเจ้าตัวก็ตัดสินใจนะครับเมื่อหมดสัญญาเนี่ยก็ย้ายไปลงเล่นให้กับ napoli ถึงแม้ว่าจะมีหลายสโมสรนะครับที่สนใจคว้าตัวไปร่วมทีมก็ตามผมค่อนข้างประหลาดใจแต่ผมก็ต้องยอมรับมันเควินเดอะบรอยกล่าวบอกตามตรงผมคิดว่าผมสามารถทำผลงานได้ดีในระดับที่ผมเนี่ยกำลังแสดงอยู่แต่ผมเข้าใจว่าสโมสรเนี่ยก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรกับผมครับโดยการย้ายมาลงเล่นที่กับ napoli นะครับดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับกับการลงเล่นในศึกกันโซเซเรียอาปัจจุบันครับเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นได้อย่างราบรื่นภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างอันโตนิโอ คอนเต้ครับถึงแม้ว่าปัจจุบันครับเขาเนี่ยจะไม่สามารถทำแอสซิสต์ได้เลยนะครับในลีกก็ตามแต่เขาเนี่ยก็สามารถสร้างโอกาสนะครับในการทำประตูเนี่ยมากเป็นอันดับสองเมื่อเทียบเท่านะครับกับนะครับบรรดามิดฟิลด์คนอื่นภายในกันโซเซเรียอานะครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยทำไปแล้วสามประตูนะครับขณะเดียวกันครับอดีตต้นสังกัดอย่างเรือใบนั้นก็เริ่มซีซั่นใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแต่ก็ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับด้วยผลงานชนะหกครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองจากสิบเกมแรกครับซึ่งการขาดหายไปของนักเตะอย่างเควิน เดอบรอยน์นะครับก็อาจจะส่งผลเล็กน้อยครับสำหรับนะครับเรือใบสีฟ้า manchestercity ครับซึ่งพวกเขานะครับก็มีการเสริมทีมเข้ามานะครับแทนที่เควิน เดอบรอยน์ซึ่งส่วนนี้ครับก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกันสักหน่อยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับสุดท้ายแล้วครับเควิน เดอบรอยน์เนี่ยก็ได้กลับมานะครับลงเล่นในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมอีกครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่เกิดขึ้นนะครับในเกมที่พวกเขาเนี่ยบุกไปพ่ายให้กับเรือใบนะครับที่เอทิฮัดสเตเดียมหลังจากนะครับได้ลงเล่นเพียงแค่ยี่สิบหกนาทีเท่านั้นหลังจากนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อโจวานี่โลเซลโซนั้นถูกใบแดงครับก็เรียกได้ว่ามาให้หายคิดถึงนะครับสำหรับนะครับตำนานของสโมสรส่วนทางด้านผลงานกับทีมชาตินะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเดอบรอยน์เนี่ยออกสตาร์ทนะครับด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมโดดเด่นครับจากการทำสองประตูนะครับจากลูกโทษในเกมที่เบลเยียมเนี่ยสามารถชนะเวลนะครับสี่ประตูต่อสองเขามีส่วนร่วมสิบเอ็ดครั้งครับจากการลงเล่นสิบสองนัดซึ่งนะครับในระดับสโมสรและก็ทีมชาติในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยทำไปแล้วสามแอสซิสต์และก็แปดประตูครับเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นอันยอดเยี่ยมครับสำหรับดาวเตะรายนี้ และแม้ว่าเจ้าตัวกับทีมชาติเบลเยียมนะครับจะเลยยุคทองไปแล้วนะครับไม่ได้เป็นกัปตันทีมเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับแต่ปัจจุบันครับเควิน เดอบรอยน์เนี่ยก็ยังช่วยทีมชาติเบลเยียมนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงครับของกลุ่มนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ใกล้แล้วครับที่จะได้ไปลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันครับก็เรียกได้ว่ายังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับดาวเตะวัยสามสิบสี่ปีนั่นทำให้ครับเรียกได้ว่าอาจจะทำให้แฟนบอลเรือใบเนี่ยอาจจะมีนะครับแอบคิดถึงแล้วก็เสียดายกันบ้างนะครับและนี่เองครับก็คือเควิน เดอบรอยน์ครับนักเตะที่ทำให้นะครับแฟนเรือใบเนี่ยอาจจะมีแอบเสียดายนั่นเองครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม